สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวรรณนะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม .ห้า นะครับ เป็นนักเรียนม .ห้า ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Upload นะครับ Upload ห้า นะครับ สวัสดีคุณครู สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ของครูสุวัฒน์นะครับ จุดประสงค์ จุดประสงค์ของการทำคลิปคลิปนี้นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ เรียนได้ทันนะครับ เรียนได้ทันนะครับ ได้แบ่งเวลาในตอนช่วงมีเวลาว่างได้ได้ใช้มันให้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่มีจุดประสงค์ในการ เฉลยนะครับ จุดประสงค์ก็คือต้องการอธิบายให้นักเรียนมีมีความเข้าใจแล้วก็สามารถ เรียนรู้ล่วงหน้าหรือว่าตามหลังได้อย่าง ได้อย่างมีความสุขนะครับครูต้องการให้นักเรียนทุกคน เก่งนะครับ เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ลองเราจะมาเริ่มเรียน ด้วยกันนะครับ หนังสือ Upload ห้า ของนักเรียนม .ห้า นะครับ เราจะมาเริ่มด้วยกันนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดจอยให้ด้วยนะครับ ช่องของครูจะได้มีนักเรียนตามเยอะๆครับ โอเคนะครับ เริ่มครับ โอเคครับ เรามาเริ่ม หนึ่งจุดสิบ Character นะครับ Character ก็คือ รูปร่างลักษณะเป็นคนแบบไหนนะครับ Character หนึ่งจุดสิบ อันนี้เป็นของหนังสือ Upload ห้า นะครับ Module หนึ่ง นะครับ Module หนึ่ง เราจะมา ดูศัพท์นะครับ lazy ขี้เกียจนะครับ <laughs> creative นี่ มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ intelligent ฉลาด patient อดทนนะครับ noisy นี่เสียงดังเอะอะโวยวายนะ sociable social sociable ก็คือเข้าสังคมได้ดีนะครับ rude นี่ อะไรล่ะ น่าขยะแขยงนะครับ สกปรกโสโครกอะไรเงี้ย shy ขี้อายนะครับ funny ตลกนะครับ ลองมาฟังก่อนนะครับ listen and say ลองฟังแล้วออกเสียงตามนะครับ which adjective are positive อันไหนเป็นแบบทางบวกครับ อันไหนเป็น which are negative เป็นทางลบ ทางไม่ดีนั่นเองนะครับ which one best describe your best friend นะครับ อันไหนที่อธิบายเพื่อนของคุณได้ดีที่สุด <laughs> เพื่อนนะ อธิบายเพื่อนไม่ใช่อธิบายตัวเรานะ <laughs> ลองเลือกดูนะครับ โอเคครับ ลองฟังดูก่อนนะครับ ออกฟังแล้วออกเสียงตามครับ
Unit one point ten. Character. Exercise one, page twenty-six.
Lazy. Creative. Intelligent. Patient. Noisy. Hard-working. Sociable. Rude. Shy. Funny.
คงได้นะครับ เมื่อกี้เป็น hard working นี้ทำงานหนักนะครับ ข้อ สองเขาบอกว่า match the character adjectives หนึ่งถึงสิบ นะครับ to the description A ถึง J then make sentences as in the example แล้วเสร็จแล้วเอามาทำประโยคให้เหมือนกับตัวอย่างนะครับ นี่ครับประโยคตัวอย่างอยู่ข้างล่างนะครับ My sister is generous. She like giving things to others นะใจดีนะครับ ชอบให้ของเขานะให้เอาของให้คนอื่นนะครับ ลองดูว่า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ เนี่ยนะครับกับกิจกรรมข้างล่างนะ A A ถึง J นะลองจับคู่ดูนะครับ อย่างเช่น generous ข้อ หนึ่ง ใช่ไหมครับ D คืออะไรครับ D คือ like giving things to other ชอบให้ของ honest นี่เป็นคนซื่อสัตย์นะ คนซื่อสัตย์จะเป็นยังไงก็ลองเลือกดูข้างล่างนะครับ วิธีการก็มีอยู่เท่านั้นแหละครับ ง่ายๆ ดูความหมายให้ได้แล้วมาเอาเลือกข้างล่างจับคู่กันนะครับ ไวยากรณ์ครับ linker linker นี่เป็นตัวเชื่อมนะครับ ตัวเชื่อม Read the table, then rewrite sentences เขียนประโยคใหม่นะครับ สองถึงห้า นะครับ using appropriate linker ใช้ตัวเชื่อมที่ที่เหมาะสมนะครับ อันนี้เชื่อมรวม อันนี้แยกนะครับ อันนี้อันนี้รวมกับอันนี้แยกนะครับ and as well as also อันนี้เป็นรวมนะครับ To join similar qualities นะครับ both positive and both negative ทั้งบอกเล่าและทั้งปฏิเสธนะครับรวมคำที่มีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ She is generous. She is honest. She is generous and honest นี่เอา and เชื่อมนะครับ ดูว่า and as well as ใช้ยังไงนะครับคล้ายๆ and ครับ also ก็ใช้เป็นคำขยายนะครับ มาดู but although แปลว่าแต่เหมือนกัน to join opposite qualities นะครับ ที่มี คุณสมบัติที่ตรงกันข้าม one is positive one is negative อันหนึ่งทางบวกอันทางลบนะครับ โดยใช้ but นะครับ อันนี้เป็นอันนี้แต่ก็อย่างนี้นะ อันนี้เป็นอันนี้แต่ก็อย่างนี้นะนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ ไม่ยากครับ She is reliable but she can't be forgetful at times. She can be forgetful at times นะครับ เขาเชื่อถือได้นะ แต่ว่าหล่อนก็ลืมหลงลืมได้ในหลงลืมได้นะครับนะครับ ลองรวมกันดูนะครับ ศัพท์ครับ ambitious ทะเยอทะยานนะครับ stubborn ดื้อรั้น aggressive ก้าวร้าวนะครับ outgoing ที่เข้าสังคมง่ายนะครับ sociable นะครับ greedy ละโมบตะกละก็ได้นะครับ reliable เนี่ยที่ไว้ใจหรือที่พึ่งพาได้นะครับ sensitive อ่อนไหวง่ายนะครับ intelligent ฉลาดหรือ smart นี่แหละนะครับคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมที่มีความหมายคล้อยตามกันนะครับ มี and to as well as also addition to นะครับ beside moreover นะครับ furthermore คำเชื่อมที่ใช้ขัดแย้งกันได้แก่ but although however despite in in spite of นะครับอันนี้ก็เพิ่มมาให้นะครับ มาดู reading ครับ บอก look at the picture ดูรูปครับ What does each person face say หน้าของแต่ละคนบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับรูปรูปร่างรูปร่างรูปลักษณ์มีลักษณะยังไงนะครับ Listen and read to find out ลองอ่าน ลองฟังและอ่านดูนะครับ ลองหาเพื่อหาครับ Do you agree เห็นด้วยไหมนะครับ ว่าหน้าตาอย่างนี้จะมีลักษณะยังไงนะครับ มาดูศัพท์ก่อนนะครับ square square ก็สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ suggest แนะนำ lost your temper อารมณ์เสียนะครับ cool cool off เท่นะครับ smart ฉลาดนะครับ sharp แหลมคมนะครับ mild ก็ใจดีนะครับ skill skill hand มีทักษะทางมือ scientist นักวิทยาศาสตร์นะครับ mechanic ก็พวกช่างใช่ไหมครับ engineer laborer triangular นะครับ upside down ครับขึ้นลงนะครับ forehead หน้าผากนะครับ อันนี้เป็นศัพท์ครับ ลองดูนะครับนี่ครับ Lost your temper โกรธมากจนคุมอารมณ์ไม่ได้นะครับ Sharp มีไหวพริบดี เข้าใจสิ่งต่างได้รวดเร็วทาง intelligent นะครับ Mind ความคิดจิตใจครับ Peer เพื่อนวัยเดียวกันนะครับ Catering ธุรกิจจัดรับจัดเลี้ยง Lead a comfortable life มีชีวิตที่สะดวกสบายนะครับ ลองมาฟังเนื้อเรื่องครับ แล้วลองดูว่าเนื้อเรื่องกับหน้าของคนน่ะบอกอะไรบ้างนะครับ Square physical นะหน้าสี่เหลี่ยมนะครับ Round emotional นะเจ้าอารมณ์ อันนี้หน้าสามเหลี่ยมครับ triangular mental นี่เก่งไหวพริบดีฉลาดอะไรเงี้ย mental กับพวกสมองนะครับ Oblong practical พวกทำงานที่เป็นทักษะนะครับ ลองฟังครับ
Exercise four A, page twenty-seven.
Face reading. Are you honest, patient, polite, or shy? You may not know it, but your face and body shape tell all. Square. Physical. Are you well built with a square face and square head? Your body shape suggests that you like sports. You are ambitious and lose your temper easily, but you cool off just as quickly. You are also very smart. Your sharp mind and skilled hands make you a good scientist, mechanic, engineer, or laborer. Triangular. Mental. A head that looks like an upside-down triangle, a thin body shape, and a wide forehead suggest you are very intelligent. You are also creative and sensitive. You don't trust others easily. You can be a successful writer, journalist, or politician. Round. Emotional. Is the shape of your face and body round? Then you're sensitive and honest. You need to feel secure and behave like a mother to your peers. You are good with money and respect family life. You can do well in finance, catering, sales, and banking.
Oblong. Practical. Your oblong-shaped face and long body suggest you are intelligent and ambitious. People think you are greedy, but you want to lead a comfortable life. You work long hours and try to succeed. You can do well as an actor or model.
นะครับ คนที่มีรูปร่างลักษณะอย่างอย่างนี้จะเป็นคนอย่างไรนะครับ และเหมาะสำหรับทำอาชีพอะไรนะครับ อันนี้หน้าสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นหน้ากลมนะครับ อันนี้เป็น oblong นะครับ oblong คือมีไหมนะ เดี๋ยวหาในนี้นะครับ มาดูสิครับ หน้าตาเป็นไงครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า oblong นะครับ หน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลองดูว่าถ้าเกิดหน้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ จะเป็นคนยังไงนะครับ และเหมาะสำหรับประกอบอาชีพอะไร <laughs> ก็เป็นการอ่านหน้าตา เป็นการอ่านหน้าตานะครับ ข้อ B ครับ read again ให้อ่านใหม่ครับ and complete the chart เติมชาร์ตให้ถูกต้องนะ ให้ให้ครบนะครับ then use the to uh, the complete chart to present each face shape หน้าแต่ละคนเป็นยังไงนะครับ หน้าแต่ละแต่ละแต่ละมีรูปร่างยังไงแล้วแล้วก็ดูว่าต้องเป็นคนยังไงแล้วก็เหมาะสำหรับอาชีพอะไรนะครับ Trait แปลว่าลักษณะนิสัยนะครับ ตัวนี้นะครับ แปลว่าลักษณะนิสัยในในเรื่องจะบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นคนอย่างไรก็คือมีนิสัยยังไงนั่นเองนะครับ Now use the chart to read your partner's face นะครับ ใช้ชาร์ตอ่านหน้าเพื่อนนะครับ บอกให้รู้ว่าเพื่อนเราหน้าตาอย่างนี้เป็นคนยังไง <laughs> ก็สนุกดีนะครับ นี่ speaking and writing ครับ look at the chart and compare the people นะครับ เปรียบเทียบคนครับ polite สุภาพ noisy เสียงดัง เอะอะอะไรเงี้ยนะ smart ฉลาด sociable sociable ก็คือเข้าสังคมได้ดีนะครับ Meg is polite Nick is more polite than Meg ก็คือเป็นกับเทียบเปรียบเทียบขั้นกว่านะครับ Use adjective จาก from exercise one and two to compare your classmate เปรียบเทียบเพื่อน exercise หนึ่ง exercise สองนะครับ เอา adjective มานะครับ My mom is more patient than my dad. Patient สองพยางค์ก็จริงต้องใช้ more นะครับ ก็ต้องจำไว้ใช้นะครับ โอเคนะครับ หนึ่งจุดสิบ นะครับ หนึ่งจุดสิบ Character ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ โอเคครับนักเรียนครับ คลิปนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่าว่ามีการทำ YouTube ในในลักษณะนี้โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ อธิบายให้นักเรียน ได้เรียนก่อนนะครับ หรือว่า มาตามหลังเพื่อทบทวนก็ได้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดจอยให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ว่าเป็นมาเป็นสมาชิกช่องของครูสุวัฒน์ครับ เรียนเก่งทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ Please.